ในประเทศไทยที่มีอากาศร้อนชื้นย่อมมียุงอยู่หลายชนิด ยุงในประเทศไทยมีอยู่สามชนิด คือยุงลาย ยุงก้นบ้อง และยุงรำคาญ ซึ่งยุงพวกนี้เป็นพาหะของโรคหลายชนิด เช่น โรคไข้เลือดออก ชิคุนกุนยา ไข้ซิก้า และมาลาเรีย ดังนั้นการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้นั้น เราก็ต้องรู้จักการป้องกันยุงเหล่านี้ โดยตะไคร้เป็นพืชที่คนไทยนำมาใช้ในการประกอบอาหาร และยังมีคุณสมบัติเป็นยาทางอายุรเวช ก็คือสามารถขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ ยิ่งไปกว่านั้นตะไคร้หอมเป็นตะไคร้ชนิดหนึ่ง ซึ่งถูกนำมาใช้ในการไล่ยุง โดยตะไคร้พวกนี้เนี่ยมีการใช้ในเชิงพาณิชย์ ก็คือนำมาผลิตเป็นสเปรย์ไล่ยุงนั่นเองครับ